สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ วันนี้เอาดินมาบริจาคครับนี่ จะสั้นๆหน่อยเลยครับผม บริจาคศาลปู่ตาครับ เสียเริ่มไม่รู้เป็นไรครับนี่ น่าจะเกียร์ฝากนี่ ไม่อยากเข้าครับนี่ เกียร์ฝากฟันดำ ต้องใช้เทคนิคครับนี่ เสียเริ่มนี่ผมใส่ไม่ได้ครับนี่ ต้องเจ้าของรถครับ บริจาคปู่ตาครับนี่บริจาคเยอะแล้วครับนี่ ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่เสียเริ่มครับที่ขับได้ครับนี่ ผมขับไม่ได้กินครับ นานๆเลยครับทีครับนี่ คันนี้ มาสองคันครับวันนี้ พอดีมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับเอามาลง อะไร ตะแกน้อยเรียกอะไรครับนี่ งานบริจาคครับ เลย มาสองคันครับเจ้า KM ครับนี่ ตรองเส้นตรองเส้นตรองเส้น ตรอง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  หักเลย พอ ใช้ได้ครับฝีมือใช้ได้ครับนี่ อนุจัดหนักครับวันนี้นี่ สายต้อยครับนี่ เดี๋ยวเริ่มจะดันดินต่อครับ จอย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  เอาลงเลยแล้ว มาสองคัน พอดีใส่ก้อนแล้วครับนี่ รอบก้อนก็มาใส่ไว้แล้ว แต่ยังไม่พอครับนี่มาลงอีก แกน้อยจะขับเองครับนี่ ทำไมไม่ขับ ฮะ ทำไมอาพอดไม่ขับ
ได้กลับก่อนไหม
ทำบุญศาลปู่ตาครับ เอามาลงครับนี่
ไปมาไปก่อน ไปก่อน
น่าจะไล่ควายออกก่อนครับนี่
ไปก่อนไปก่อน
ควายไม่กล้ามาครับ กลัวรถครับ
โอ้ยเอาพิเศษเลยกันเนี่ยรับด้วยรถไฟอ้อยละตับเดียว ได้ ไอ้ออกรับด้วยรถไฟตับเดียว นะ อัดรอย ตรา รอย
โอ้กินหมูเลยวันนี้โอ้กินหมูอีกแล้ว
เลยบุญเลย ตรา มาตัว
อาบันอาคือตัวมาบัน กะเตียสีฟ้านู่นนะ บันตุงจุกเตียสีฟ้า
ไอ้นี่ที่ก้อย
ว้าลูกกินหมูเลยครับวันนี้ อาเตียสีฟ้ามันนะ กับเตียสีฟ้าบันเธอแท้นะ
ก็เนาะจากหน้า
จานรอยวินรอยปังตัวม
ใจจะจีบใส่มือ
อาบันดำเจรนะ
ใส่ดำเจร
อาบันเจรตะกี้กัดโตเธอนี่นะ มลวหนูนะ มลวเจรนะ เสียเริ่มทั้งบริจาคดินทั้งด้านดินครับนี่ เอาให้ครบครับนี่ น่าจะไม่พอแล้วครับนี่ สิ่งยึดเหนี่ยวประจำหมู่บ้านครับนี่ศาลปู่ตา ทำบุญครับวัดเราก็เอาเข้าแล้วครับนี่ พอดีมันเป็นหลุมครับนี่มันไม่เรียบครับนี่ คอนกรีตโผล่ครับเอาดินมาลงครับ ให้มันเสมอทาง สาธารณประโยชน์เราก็ทำครับผม บริจาคครับ ไหนช่วยกันได้ก็ช่วยครับผม งานหลวงนี่เสียเริ่มไม่เคยขาดครับนี่ งานวัดงานวาครับนี่ คนใจบุญครับนี่ ข่าวว่าได้ท่อใหม่นี่รถแรงขึ้นครับนี่ ตะเลิมบอกรถแรงขึ้นครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ เดี๋ยวเราก็ย้ายบ่อแล้วครับนี่ เราก็มาลงให้เสร็จครับนี่ งานสาธารณประโยชน์ แน่นอนครับนี่ เถ้าแก่พอดครับนี่ เถ้าแก่น้อย เจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ